Morning ยามเช้าครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่จะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงเวลากลับนะครับ นี่นะครับ มาชมอากาศตอนเช้านะครับ คือเช้าวันนี้มีโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมคือจะไปอ่างเก็บน้ำวังกวางนะครับ เพื่อที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าดูจากฟ้าแล้วไม่น่าจะมีพระอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเหมือนจะ มีเมฆครึ้มๆมาคล้ายๆฝนนะครับ แต่ว่าจะไปขอดูบรรยากาศเก่าๆนะครับ แล้วก็จะไปดูปางอุ๋งนะครับ ไปถ่ายรูปนะครับ หลังจากนั้นก็จะกลับมาทานข้าว ทานข้าวเสร็จก็เตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวเก็บของเดินทางกลับนะครับ อากาศสดชื่นมากครับ ระยะทางจากวังกวางไปถึงอ่างเก็บน้ำวังกวางนี่ไม่ไกลเลยครับ เดินตรงมาอย่างเดียวเลยครับ จากสำนักงานนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไป รีวิวด้านในต่อ แล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำวังกวาง ไม่ไกลเลยครับ ปกติต้องเตรียมตัวออกมาเช้ากว่านี้นะครับ ก็คือยังช่วงนี้คือยังฟ้าไม่สว่างครับ แต่ว่าวันนี้ฟ้าครึ้มก็เลยไม่รีบนะครับ นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำวังกวาง ต้องบอกว่าช่วงหน้าหนาวตรงเนี้ยจะเป็น ไอน้ำเหมือนกึ่งแม่คะนิ้งเลยนะครับ คือหนาวมาก บรรยากาศดีครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็นอันซีนมากๆเลยนะครับ ถ่ายรูป จะมีปางอุ๋งนะครับ ทั่วเลย พระอาทิตย์ก็จะขึ้นด้านนี้นะครับ ก็ได้กลับมาที่เดิมก็รู้สึกดีใจครับ อยากมาที่เดิมๆ ความทรงจำเดิมๆนะครับ อากาศดีมากครับ ยังเย็นอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปหาน้องแล้วไม่มีใครเลยวันนี้ น้องตั้งกล้องอยู่ถ่ายรูป ถ้าฟ้าเปิด คาดว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับก่อนกลับ แต่ส่วนใหญ่แล้วโปรแกรมเช้าเนี่ย จะมุ่งตรงไปที่ผานกแอ่นนะครับ คนที่จะมา คนที่จะมาอ่างเก็บน้ำวังกวางจริงๆเนี่ย ก็คือจะต้องมีแค่โปรแกรมเดียวก็คือมาอ่างเก็บน้ำเสร็จก็กลับวังกวางเลยนะครับแล้วก็เตรียมเดินทางกลับเลยนะครับ หลังจากที่เราไปอ่างเก็บน้ำวังกวางนะครับเราก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่เจอทั้งหมอกทั้ง พระอาทิตย์เลยนะครับก็ได้เดินทางกลับมาละได้รูปแล้วนะครับ ก็แวะมาไหว้ปู่ผาคำนะครับผมขอพรท่านว่าจะเดินทางกลับแล้วขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะปู่นะ <laughs> เราได้มีโอกาสจะลูกหลานจะมาเที่ยวใหม่นะครับ ก็หลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่ วังกวางนะครับเตรียมตัวเก็บสัมภาระแล้วก็เดินทางกลับนะครับ กลับแล้วนะครับตอนนี้ เพิ่งไปบอกพี่โจนะครับว่า ขอบคุณมากๆสำหรับ การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับพี่โจก็คือดูแลเรื่องเต็นท์บนศาลาให้นะครับสำหรับหน้าฝน เวลาเดินไวมากครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินทางนะครับชุดตอนนี้เวลา 10 โมงกว่าๆครับผมต้องลงไปด้านล่างแล้วก็ต่อรถสองแถวไปที่ ร้านจิกิมเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็จะ ต่อ อะไรนะ ต่อรถป.2 มั้งป.2 เมืองเลยขอนแก่นนะครับ ไปพักที่ขอนแก่น1คืนนะครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้ถึงจะได้บินกลับกรุงเทพนะครับ บรรยากาศนะครับ ลานกลางเต็นท์ กลับแล้วนะคะ อากาศสดชื่นมาก ไม่มีความสุขมากเลยครับทริปนี้
ครับสิเดี๋ยวไม่มีตังค์เติมมันกลับบ้านกัน
ครึ้มๆนะครับไม่แน่ใจมีฝนหรือเปล่า ครับเดินมาถึงหลังแปแล้วนะครับจากวังกวาง ก็จะ take a break สักครู่นะครับ แล้วก็จะเอาช็อตเด็ดๆที่ป้ายหน่อยนะครับเพราะว่า ขามาใช้กล้องโทรศัพท์เหมือนยังไม่ประทับใจนะมาทั้งทีก็อยากได้รูปที่สวยที่สุดนะครับ พอถ่ายรูปเสร็จนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะก็จะลงไปด้านล่างแล้วครับรีบจ้ำเลยครับต้องทำเวลาครับผม หลังจากที่เรา ถ่ายรูป ที่ป้ายหลังแปแล้วนะครับผมก็จะเดินทางลงมาแล้วเดินทางกลับแล้วนะครับ รู้สึกใจหายอ่ะ ยังไม่อยากกลับเลย ผมอยู่ที่สูงมากนะครับ ก็จะเดินจาก หลังแปไปเรื่อยๆนะครับ หลังแปเสร็จผมก็ จะไป อาจจะแวะที่ซำแคร่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจถ้าเหนื่อยก็พักแต่ถ้าไม่เหนื่อยก็ยิงยาวนะครับ อาจจะไป พักอีกทีนู่นเลย กกโดนหรือเปล่า <laughs> ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวยังไงสำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวผมก็จะ ทยอยรีวิวขาลงเรื่อยๆนะครับอยากให้เห็นบรรยากาศนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยมาพิชิตภูกระดึงนะครับ ทางก็จะเละๆหน่อยนะครับต้องระวังนิดนึงแต่ผมใส่สตั๊ดดอยนะครับสตั๊ดดอยขออนุญาตนะครับสตั๊ดดอย ต้องมีไม้ด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ก็คือจะต้องเจอบันได ไปเรื่อยๆเลย ขาลงจะไวกว่าขาขึ้นอยู่แล้ว แต่ข้อเสียคือเราจะปวดขานะครับเพราะว่าเราเกร็งนะครับ เหมือนเรา มันมีความกระแทกแล้วก็เกร็งด้วยทำให้เราปวดกล้ามเนื้อครับ แต่ตั้งแต่ผมขึ้นมาผมยังไม่ปวดอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาถึงบันไดปราบเซียนแล้วนะครับ นี่นะครับบันไดปราบเซียน สักครู่นะครับ ขออนุญาตรีวิวแค่ตรงช่วงนี้ คือชันมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบรกเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายนะครับผม ถึงซำกกโดนแล้วนะครับผม bye bye กกโดน โอเคนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับผม ถึงซำแฮกแล้วนะครับ บ่ายโมงกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวผมคงต้องแวะซื้อใบเมเปิลฝากคุณแม่ก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็แวะเบรกแป๊บหนึ่งสัก5 นาที กินแตงโมสักชิ้นก่อนนะครับ
เป็นผ้าขาวม้าก็มีนะครับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะครับ
ฝนปล่อยๆนะครับ ซ้ำแฮกแล้ว ทานแตงโมก่อนนะครับ ครับตอนนี้นัดก็ได้ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมง 50นะครับ ก็การเดินทางครั้งนี้เป็นการมาเยือนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครั้งที่ 4 ของนัทนะครับ แต่เป็นครั้งแรกในช่วง หน้าฝนนะครับ ก็ความประทับใจก็คือมีเยอะเลยอธิบายไม่ถูกก็สามารถติดตามทางช่องของนัทได้นะครับ แล้วก็ ถ้ามีช็อตไหนที่แบบว่าให้ข้อมูลผิดพลาดไปทางนัทเองต้องขออภัยณที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็นัทขออนุญาตปิด EP ภูกระดึงปี 2020 เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ